ในอนาคตสีส้มสร้างเสร็จแน่นอนครับมีบริษัทเอกชนมารับผิดชอบเดินรถแน่นอนครับแต่ภายใต้การเดินรถนั้นซึ่งผมไม่ทราบว่าคดีความมันจะไปจบเมื่อไหร่ซึ่งถ้ามันไปจบหลังจากการเดินรถผ่านไปแล้วแล้วพบว่าการก่อสร้างที่เกิดขึ้นการเดินรถที่เกิดขึ้นไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วถ้าเกิดมันจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันคำถามคือ ถึงเวลาตอนนั้นใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหายเนี่ยที่จะต้องมีการเรียกร้องกัน ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็จะกระทบกับงบประมาณแล้วก็กลายเป็นภาษีของพวกเราแน่นอน สำหรับสายสีส้มเนี่ยครับก็ต้องทำความเข้าใจว่า ตัวโครงการแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือสีส้มตะวันออกกับสีส้มตะวันตก ส่วนที่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปอาจจะได้เห็นจะเป็นส่วนของสีส้มตะวันออกเท่าที่เข้าใจจนถึงตอนนี้ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผลอๆเกือบๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นการก่อสร้างที่เกือบจะเสร็จแล้วเพราะงั้นแปลว่าสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันแล้วก็นำมาสู่ปัญหาที่เรามาคุยกันวันนี้ เป็นปัญหาที่เกิดกับโครงการสีส้มฝั่งตะวันตกซึ่งส่วนนี้ยังไม่ได้มีการก่อสร้างเกิดขึ้นกรณีของสีส้มตะวันออกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการทำสัญญาเฉพาะการก่อสร้างงานโยธาอย่างเดียวในขณะที่ส่วนสีส้มตะวันตกที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้ชนะการประมูลจะได้ทั้งการก่อสร้างงานโยธาฝั่งสีส้มตะวันตกแล้วก็รับผิดชอบงาน อี แอนด์ เอ็ม รวมไปถึงการเดินรถด้วย ซึ่งก็ว่ากันที่ประมาณหยาบๆสามสิบปีมันก็เลยทำให้การแข่งขันในส่วนนี้ค่อนข้างจะน่าติดตามนะครับเพราะว่าคนชนะ จะมีงานทำตลอดสามสิบปีจากนี้ไป
เกณฑ์เดิมนะครับเมื่อเทียบกับเกณฑ์ใหม่นะฮะตอนที่ประมูลปีหกสามเนี่ยเกณฑ์เดิมวัดกันที่ราคาเกณฑ์ใหม่เป็นการให้คะแนนเกณฑ์เดิมมันยุติธรรมเพราะมันวัดได้นะครับราคาใครต้องการเงินอุดหนุนจากรัฐเท่าไหร่แต่เกณฑ์ใหม่เป็นการประเมินแบบแล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านจะให้คะแนน
ก็มีผู้สนใจหลายหลายบริษัทและกันเรียกว่าเป็นหลายกลุ่มบริษัทประเด็นสำคัญมันคงอยู่ที่ว่าในการประกาศเชิญชวนรอบแรกเนี่ยครับมันก็มีการกำหนดเงื่อนไขในการพิจารณาคนที่จะชนะการประมูลว่าให้มีการพิจารณาโดยใช้คะแนนด้านราคาเป็นหลัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความน่าสนใจของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคือมีตัวละครอาหยาบๆประมาณสักสิบเอ็ดกลุ่มบริษัทไปซื้อซองพอซื้อซองเสร็จปุ๊บสิ่งที่น่าสนใจคือก็มีการประกาศ กติกาในการในการพิจารณาใหม่หลังจากที่มีการซื้อซองเกิดขึ้นไปแล้วมันก็นำมาซึ่งการฟ้องร้องแต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นความน่าสนใจอันเกิดจากจังหวะที่มีการล้มประมูลในการพิจารณารอบแรก ทำไมถึงมีการเปลี่ยนกติกากลางคัน ผมว่ามันก็จะเป็นปัญหาคาราคาซังแล้วก็ทำให้เกิดข้อครหาว่าว่ากติกาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันมันไม่เป็นธรรมคุณจะประมูลใหม่อีกสิบรอบผมว่ามันเขาก็จะรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็คงเป็นข้อโต้แย้งฟ้องกันไปฟ้องกันมาอีก การแข่งขันในลักษณะที่ให้ความสำคัญกับการทำโครงการ โดยเฉพาะโครงการก่อสร้าง โครงการด้านงานโยธา โครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ ผมว่าเราไปให้ความสำคัญกับส่วนนี้กลายเป็นหัวใจหลักจนกระทั่งการแข่งขันเนี่ยเกิดขึ้นกับอยู่กับเพียงแค่เรื่องการซื้อหาจัดหาระบบการก่อสร้าง ซึ่งถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาคือมันก็ค่อนข้างจะหาประโยชน์ได้ได้ง่ายแล้วก็ไวเราวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้นะครับในขณะที่ว่ากันตามจริงโครงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเนี่ยซึ่งอาจจะมีต้นเรื่องมาเนี่ยน่าจะร่วม แปดเก้า ปีแล้วมั้งนะครับตั้งแต่ก่อนที่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าถ้าเราถ้าเราหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วผูกโยงให้ครบเครื่องให้เรามองเห็นประโยชน์ในมิติอื่นๆแล้วมิติสำคัญที่สุดเลยแล้วผมก็พยายามเน้นย้ำมาตลอดคือเราต้องทำให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเนี่ยผูกโยงไปถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในประเทศให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวิจัยพัฒนาหรือการยกระดับคุณภาพชีวิต ปรากฏว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาจะเป็นสิบปีเนี่ยผมว่าเราพูดคุยเรื่องนี้ในระดับนโยบายภาครัฐนะครับน้อยมาก หัวใจหลักก็ยังวนอยู่ที่เดิมก็คือการทำโครงการการก่อสร้างการประมูลการแข่งขันกันระหว่างผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ผมว่า ก็ดูจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ ผมว่าในระดับผิวเผินเนี่ยประชาชนไม่รู้สึกเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงถูกซ่อนอยู่ภายใต้เบื้องหลังของภาษีอากรที่จ่ายอยู่เบื้องหลังมันไม่ได้เหมือนเงินที่เราจ่ายไปทุกวันมันไม่เหมือนเงินในกระเป๋าสตางค์เรานะครับแต่มันแต่มันไปผูกอยู่กับงบประมาณที่แต่ละหน่วยงานเอาไปใช้ในการลงทุนหรือหน่วยงานภาครัฐอาจจะต้องไปชดเชยให้กับเอกชนบางรายซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แบบรู้สึกได้ แต่จริงๆแล้วพวกเขาเหล่านั้นเป็นเจ้าของทรัพย์สินส่วนนี้ ในระดับผิวเผินผมคิดว่าเราไม่รู้สึกแต่ถ้าเกิดพวกเราได้มีโอกาสศึกษามันในเบื้องลึกมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ผมแอบเสียดาย การลงทุนในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเป็นมหกรรมขนาดใหญ่ที่ดำเนินการมาเป็นร่วมสิบปีตอนนี้นะครับผมว่าเราสามารถทำให้เม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ในมิติอื่นๆได้อีกหลายเท่าตัวในอนาคตสีสีส้มสร้างเสร็จแน่นอนครับมีบริษัทเอกชนมารับผิดชอบเดินรถแน่นอนครับแต่ภายใต้การเดินรถนั้นซึ่งผมไม่ทราบว่าคดีความมันจะไปจบเมื่อไหร่ มันอาจจะไปจบในอีกสามปีข้างหน้าในอีกห้าปีข้างหน้าซึ่งถ้ามันไปจบหลังจากการเดินรถผ่านไปแล้วแล้วพบว่าการก่อสร้างที่เกิดขึ้นการเดินรถที่เกิดขึ้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วถ้าเกิดมันจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันคำถามคือ ถึงเวลาตอนนั้นใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหายเนี่ยที่จะต้องมีการเรียกร้องกันซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็จะกระทบกับงบประมาณแล้วก็กลายเป็นภาษีของพวกเราแน่นอน